ค่ะวันนี้สภาพอากาศหนาวหนาว ไม่รู้ข้างในอุณหภูมิเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องดูเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยที่เอาไว้ข้างในเนี่ย ข้างในตรงนี้เนี่ย ว่าเขาอยู่ในระดับไหนแต่ข้างนอก เมื่อกี้เนี่ยถ้าดูอุณหภูมิข้างนอกมันประมาณ7องศาข้างในไม่แน่ใจนะต้องดูก่อน ข้างในประมาณ21องศา อุ่นขึ้นมานิดนึงเนาะ ถ้าเปรียบเทียบกับข้างใน เดี๋ยวไปดูกับถาดที่เพาะพริกผักนะมันเริ่มงอกยังโซนนี้เพาะไปประมาณ 2-3 วันก่อนนะ นี่โซนนี้ เดี๋ยวดูพริกก่อนว่ามันเริ่มงอกยัง เพราะว่ามันอากาศมันก็บางวันก็อุ่นบางวันก็หนาว เริ่มงอกยัง อ๋อถาดนี้มีให้เห็นแล้ว ถาดนี้น่าจะเป็นพริกจินดาแบบช่อ อันนี้เป็นพริกอัมพวาเอามาทดลองปลูกดู ไหนดูด้านนี้ดิ อ๋ออันนี้งอกแล้วเดี๋ยวต้องดูว่าเป็นป้ายชื่อพริกอะไร อ๋อพริกหัวเรือ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เก็บเอง ทางเมืองไทยเขาเก็บมาให้แล้วก็ แกะเมล็ดพริกให้ ทางนี้เป็นพริก พริกเหลี่ยงเมล็ดพันธุ์เก็บเอง ก็โอเคเนาะเนี่ยสภาพดูวันนี้ก็ใช้ได้ เลย อันนี้ออกแบบระยะห่างมันพอดีพอดี แต่อันนี้ระยะห่างชิดกันมากเนี่ย กลัวไม่งอกเนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรกน่ะที่ได้รับเมล็ดพริกจากที่เขาแกะเมล็ดมาให้น่ะ ก็ไม่แน่ใจก็เล่นสว่านแบบ เกิด แบบชนิดแบบทุกเมล็ดเลยมั้งเนี่ย อันนี้น่าจะเพิ่งงอก ยังสรุปไม่ได้แต่โซนนี้รู้สึกว่าเขาจะงอกแบบประปราย อันนี้ก็เหมือนกัน ประปราย จินดาช่อ โซนนี้ยัง อันนี้ยังอันนี้เป็นพริกหัวเรือแบบซอง มี2ซองเพราะดูว่ามันจะเหมือนกับที่เขาเก็บเมล็ดมาให้ไหม ด้านนี้ยัง ด้านนี้ก็คงยังมีเห็นมีงอกแล้ว เป็นพริกขี้หนูที่เคยปลูกแบบช่อดอก ถ้าพริกที่เราเก็บเมล็ดเองค่อนข้างจะงอกง่าย โอเคนี่ยังไม่งอกพวกจินดาแดง ทางนี้ก็เป็นพริกขี้หนู ยังเดี๋ยวต้องห่มไว้เหมือนเดิม เนี่ยต้องเอาลงเพราะว่าวันนี้อากาศข้างในไม่ร้อนเท่าไหร่20 องศาอากาศพอดีต้องเอาลง แต่ถ้าประมาณ25ขึ้นไปนี่จะเปิดผ้าคลุมนี้ออกกลัวแบบว่า ต้นกล้าพริกช็อก เดี๋ยวเสียเวลามาเพาะใหม่อีก จะคลุมลงให้หมดเลย เดี๋ยวจะดูแถวนี้ดิว่าเป็นไง ถ้าด้านนี้มันเพิ่งเพาะวันสองวันคงยังไม่งอกหรอก เอาไว้ล่างๆเอาไว้ล่างๆ ดูโซนนู้นดีกว่าโซนนี้ปิดลงไปก่อน เดี๋ยวดูแถวนี้ดิ แบ่งพื้นที่เอาไปไว้ด้านโน้นเพราะว่าพื้นที่มันเริ่มจะเยอะแล้วเพราะเมล็ดพันธุ์หลากหลายออกมาแล้ว ก็โซนนี้ก็มีพริกประมาณ ทางโน้นทางโน้นทางโน้น ทางโน้น 1 2 3 4 5 6 7 8 ถาด9 ถาดด้านนี้ แล้วก็ด้านโน้นโอ้เยอะเหมือนกัน10 กว่าถาด อันนี้เป็นพริก มณีขาวพริกสีขาวเริ่มออกแล้ว เริ่มงอกแล้ว เริ่มงอกแล้ว ทางนี้ก็เป็นพริกของซุปเปอร์ฮอท ซุปเปอร์ฮอตเนี่ย แล้วก็ดูถาดนี้ดิเมล็ดซองจากทางร้านแล้วก็ด้านโน้นก็เป็น ด้านนี้ก็งอกแล้วเนาะ อันนี้ก็งอกแล้วอันนี้เป็นพริก พริกฮอตเหมือนกัน พริกฮอตเหมือนกัน ด้านโน้นก็งอกแล้ว เป็นพริก อันนี้พริกขี้หนูที่เคยปลูกมันจะเป็นแบบไม่ใช่พันธุ์ผสม ด้านโน้นจะเป็นพริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูสวน สเปรย์เฮล่าเหมือนกันเนี่ยเพาะเยอะเหมือนกันเนี่ย จนจะเต็มแถวนี้ละไม่รู้จะมีพื้นที่วางไหม ยังเพาะไม่หมดนะพวกเมล็ดพันธุ์อื่นๆก็ประมาณ ปลายเดือน2กับเดือน3นี่เริ่มจะลงพวกบวบพวกถั่วอะไรเงี้ยแล้วก็พวกแตง จะให้สังเกตดูดินเพาะในกระถางเนี่ยเขายังชุ่มอยู่นะ เพราะว่า ตอนที่เราเพาะใหม่ๆน่ะก็รดน้ำครั้งเดียวแล้วก็จบแล้วก็มาคลุมพลาสติกพลาสติกเขาก็จะมีไอน้ำมันใช่ไหมไอน้ำมันอบระอุแล้วก็หยดน้ำมันก็จะหยดลงตรงดินเนี่ย ถาดเพาะตรงนี้ ก็ไม่จำเป็นต้องให้น้ำแต่ถ้ามันดินแห้งครั้งต่อไปดินแห้งนี่ไหมจะหยดน้ำมันจะหยดเปาะเปาะเปาะลงไปอยู่เนี่ยหยดน้ำนี่หยดน้ำมันก็จะหยดลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าดินแห้งเราก็ให้น้ำได้ แต่ต้องระวังด้วยเพราะว่าอากาศ การเพาะผัก เม็ดพริกเม็ดผักที่ต่างประเทศมันอากาศมันเย็น ถ้าเราให้น้ำบ่อยๆมันก็จะทำให้เมล็ดผักพริกเน่าได้ ต้องคอยดู เราจะสังเกตได้ว่าดินมันแฉะๆมันเปียกๆนั่นเราก็ไม่ต้องให้หรอก เดี๋ยวให้ดูถาดนี้ ลักษณะมันจะแห้งๆนะถ้าเปรียบเทียบกับถาดเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าดูความชื้นของเขายังมีอยู่ใช้มือเราเขี่ยก็ได้หรือจะใช้ไม้ตะเกียบจิ้มลงไปดูก็ได้ไม่มีปัญหาอันนี้ถ้าประมาณ 2-3 วันมันแห้งมากกว่านี้เราก็ค่อยๆเอาน้ำมาพ่นใส่ก็ได้อาจจะเป็นใช้ฝักบัวมารดก็ได้ไม่มีปัญหา ค่ะแถวนี้ก็เพาะผักกาดเขียวปีกับคะน้ายังวางเอลิเคขาอยู่ ห่มผ้าสีขาวให้เขาก่อนแล้วก็ พลาสติกก่อนยังไม่เวลาทำอุโมงค์ให้เขาเดี๋ยวค่อยมาทำอุโมงค์ให้เขาเวลาเราเปิดดูมันจะง่าย